นี่ครับคือบรรยากาศนะครับหลังจาก เอ่อสวัสดีครับ เอ่อกำลัง เอ่อนี่ครับบรรยากาศ ฝ่ายต่างๆนะครับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ฝ่ายกทมครับนะก็มารับเรื่องเจรจา นะครับร่วมกันกับชาวบ้านครับในการที่จะ ยินดีเพื่อที่จะเปิดนะครับ ประตูระบายน้ำพระยาสุเรนทร์ครับ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดนะครับหรือว่าสับสน ประตูระบายน้ำพระยาสุเรนนี่อยู่ตรงตลาดวงศกรนะครับนะ ถนนสายไหมครับนะครับ ถนนสายไหมทางซ้ายมือผมก็จะไปหทัยราษฎร์ ไปที่มินบุรีครับทางซ้ายมือผมก็จะไปสายไหมไปสะพานใหม่นะครับแต่ถ้ามุ่งหน้าต่อหน้าผมนี่ครับก็จะไปนู่นครับตลาด วัชรพลครับออกไปรามอินทรานี่แหละครับบรรยากาศนะครับในการเจรจา ก็เป็น ข้อตกลงนะครับด้วยด้วยดีนะครับนะ
สามตำบล
ตกสามตำบลนะครับนะมีตำบลนะครับนะ
ลาดสวาย
ตำตำบลอะไรบ้างครับวันนี้
ตำบลลาดสวายคูคตลำสามแก้วฮะ
ลำสามแก้ว
ลำกาคลองหนึ่งถึงคลองห้าครับเรามาร่วมกัน
ครับ เป็นไงครับท่วมมานานหรือยังครับ
ร่วมมาสองเดือนกว่าครับ
ครับ ความเสียสละความอดทนมันก็มีขีดจำกัดแล้วนะครับ
วาง ครับมีขีดจำกัดนะเพราะว่าเรามาเห็นสภาพทางนี้แล้วกับทางเรามันห่างกันมากครับ
ทางนี้ มันห่างกันเป็นเมตรนะครับนะ
ครับผมแล้วเราทนทุกข์ทรมานมาตอนนี้ น้ำก็เริ่มเน่า ยุงชุกชุมมากครับ โรคระบาดก็กำลังตามมาครับตอนนี้มีไข้เลือดออกหลายรายครับ แล้วก็น้ำกัดเท้านี้แน่นอนครับ เกือบทุกที่
ผล กับผลการเจรจาวันนี้นะครับมีความพอใจนะครับ มากน้อยขนาดไหน
ผมผมยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าที่เรามาเรียกร้องนี่คือ ต่อเนื่องจากที่เราไปที่สปภไปเรียกร้องสี่ข้อนะครับ เขารับปากเรามาสี่ข้อคือเปิดประตูระบายน้ำคลองพญาสุเรน เมตรห้าสิบ เปิดประตูน้ำคลองแปดเก้าสิบเมตรสิบเซน แล้วก็หาทางระบายน้ำขยะในคูคลองให้น้ำได้ไหลสะดวก โดยท่านประชาในนามสปภจะส่งนชที่เหลือโทษน้อยประพฤติดีมาช่วยร้อยนาย เขาให้ข้อตกลงข้อสัญญาเราไว้อย่างนี้ แต่เรามาดูแล้ว เขาไม่ได้เปิดตามที่ให้สัญญากับเราไว้แล้วก็ กลางคืนมีคนมาเห็นเขาแอบปิดนะครับ
คือเปิดเฉพาะกลางวันจริงหรือเปล่าครับ
ครับเปิดเฉพาะกลางวันครับจริงครับ
ปิดเฉพาะกลางวันครับนะปิดเฉพาะกลางวัน
เปิดเฉพาะกลางวันกลางคืนปิด
แต่กลางคืนนี้ตัวใครตัวมันครับ
ครับผม
กลางคืนปิด
นะ
แอบปิด
เปิดเปิดปิดปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
เอ๊ะมันจริงหรือเปล่าครับทราบข่าวว่ามี ตอ ยูคาลิตัสนะครับ
ครับฝั่งนี้
กลาง
มีใต้
เลยครับ
คลองจริงหรือ
สะพานค่ะใต้
ตอนนี้เห็น
เปล่าครับ
สะพานจริงค่ะ
เห็นอยู่ครับ
จริง
ไปถ่ายภาพได้เลยฮะ
ครับ
ไปถ่ายได้เลยตรงสะพานนี้ค่ะ
เชิงสะพานไอ้ ราวสะพานฝั่ง ตะวันตก
ใต้สะพานนะคะมี
ไอ้ฝั่งเหนือมีอยู่ตอนนี้มีอยู่
ยูคาลิปตัสเต็มเลย
จริงๆแล้ว
คือชาวบ้าน
คุณไปถ่ายภาพแล้วจะเห็นเลยครับ
นะครับชาวบ้านที่มาวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มาขออะไรมาก
ครับผม
แค่เพียงแค่เปิดให้เราตามข้อตกลงครับ
ครับผม
คือเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบแค่นั้นเอง
เมตรห้าสิบนะครับนะ แล้วก็ถ้ามันมีผลกระทบชั้นใดชั้นใดเราก็ยินดี
ยินดีให้ลด
ยินดีค่ะ
ที่จะลด
เลยครับยินดีให้
ยินดีให้ลดอีก
นะครับ
ลดเลย
ค่ะ
นี่เป็นข้อเรียกร้องของชาวบ้านนะครับแต่ทำไมกรุงเทพมหานครเนี่ย ทำไมถึงไม่ยอมปล่อยครับ หรือว่ามันจะไป ทะลุทะลวงนะครับอุโมงค์ยักษ์หรือเปล่าครับที่ทำไว้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ
ครับผม
เหมือนกับกล้อง ซี ซี ที วี หรือเปล่าครับ
ครับผม
นะทำหลอกไว้เพื่อหลอกลวงประชาชนนะครับนะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านครับนะเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายครับ ทำไมนะครับ ปกติน้ำท่วมเนี่ยมันจะท่วมจากข้างล่างมาข้างบนใช่ไหมครับนะแต่ตอนนี้เนี่ย ข้างบนท่วมก่อนครับนะแต่ข้างล่างเนี่ย
ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำครับนะแต่ทำไมคุณไม่มีน้ำใจนะครับในการเพราะว่าผู้ว่ากทมเนี่ยครับคุณต้องเผื่อแผ่นะครับคนจังหวัด ปริมณฑลใกล้เคียงด้วยครับไม่ใช่ว่า น้ำท่วมกทมไม่ได้ครับนะแต่เวลาเลือกตัวแทนครับนะคนกทมเนี่ยก็ขอเยอะนะครับนะ แต่เวลาเลือกตัวแทนมาช่วยเราเนี่ยไม่มีครับ ขอนั่นขอนี่ครับนะแต่เวลาคนที่มาทำงานเนี่ยไม่มีคุณภาพด้อยประสิทธิภาพครับโดยเฉพาะนะครับนะ